สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีในแผ่นดินทองสินทรัพย์เนืองนอง
ขอต้อนรับเข้าสู่การประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ณ อาคารร้อยปี หอประชุมครู ลำยอง โรงเรียนสุราษฎร์ธานี
มีความรัก
สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานี เลขที่ แปดสิบแปด ถนนดอนนก ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ขอจดทะเบียนแต่งตั้งกรรมการของสมาคมขึ้นใหม่ทั้งชุด จำนวน สามสิบห้า คน เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
สุราษฎร์ธานีจึงมีคนดีอยู่เป็นอาจิน
วัตถุประสงค์ของสมาคม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความสามัคคี ความเข้าใจอันดี เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และประสบการณ์ ระหว่างผู้ปกครองนักเรียน ครู และนักเรียน สอง เพื่อส่งเสริมสวัสดิการของนักเรียน ครู และผู้ปกครองนักเรียน ยกเว้นการฌาปนกิจสงเคราะห์ สาม ให้ความร่วมมือแก่โรงเรียน ในด้านการศึกษาอบรม บำรุง และช่วยเหลือกิจการของโรงเรียน ภายในขอบเขตของกฎหมาย และนโยบายของรัฐบาล สี่ จัดหาทุนส่งเสริมการศึกษาแก่บุตรของสมาชิกที่ตั้งใจเรียนดี ประพฤติดี และมีฐานะยากจน ห้า ควบคุมดูแลความเป็นอยู่ ความประพฤติของนักเรียน ทั้งในและนอกโรงเรียน หก ส่งเสริมช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ ร่วมมือประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆ ทั้งสิ้น กรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี นางพิพิธวัฒนาวีรชัย ประวัติการทำงานรองนายกเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี อุปนายกสมาคม นายสุนิตพิมาน อุปนายกคนที่หนึ่ง นายธนวัฒน์รอดจิต อุปนายกคนที่สอง นายทศพล งานไพโรจน์ อุปนายกคนที่สาม เลขาธิการ นายสมยศกระจ่างแจ้ง เลขาธิการ นางลัดดา ลิขชัย ผู้ช่วยเลขาธิการ นางนงลักษณ์ศิวบรรพกุล ผู้ช่วยเลขาธิการ นางสาวนฤมล จิตจันทร์ ผู้ช่วยเลขาธิการ เหรัญญิก นายกำแหง กุงกวาง เหรัญญิก นางสาวกุญชยา ประยูรศักดิ์ ผู้ช่วยเหรัญญิก ประชาสัมพันธ์ นายสุภพงษ์ ชาวแล่น ประชาสัมพันธ์ นายกฤษดา รัตตานุกูล ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ นางดวงดี แสงกนึก ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ ฝ่ายทะเบียน นายวิทยา เงาหลี นายทะเบียน นายกฤษบุญมาก ผู้ช่วยนายทะเบียน กรรมการบริหารสมาคม นายธรรมนูญ เทือกสุบรรณ นายสมควร เรืองวุฒิ นายสุกิจ มีพริ้ง นายธีรชัย ศรีโพชัย นายฐานเสก ตรีสิริเกษม นายธรรมดล หงทอง ด็อกเตอร์ณัชชา วีระวานิช นางภักวิมล ศาสตร์สิงห์ นายบุรินทร์ วรรณไพศาล นางกรวรรณ เสมสัน นางสาวรัตนา หทัยวศรีวงศ์ นางสุนันทาวดี ชุลีวัฒนพงศ์ นางพรรัตน์ แคล้วพันธ์ นางสิริวรรณ รัตนเสวตสัน นางนิพา ช่อปกาพันธ์ นางยุวจิตรา สุขานนท์สวัสดิ์ นายสุเมธ แซ่โค นางณัฐฐารม เลิศสนเมธากุล นางทัศนี ขวัญเพชร นางภัทรประภา ธนยศพร ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนสุราษฎร์ธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัตนา หทัยวศรีวงศ์ เจ้าหน้าที่ประสานงานสมาคม นางสุนิสา โวทวี นางสาววิไรวรรณ พรายแก้ว การดำเนินกิจกรรมและผลงานสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสุราษฎร์ธานี กิจกรรมวิ่งการกุศล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี Family Fun Run จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สนามฟุตบอล โรงเรียนสุราษฎร์ธานี เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ครอบครัว โรงเรียน สังคม และส่งเสริมสุขภาพให้รักการออกกำลังกาย เพื่อระดมทุนสร้างห้องสุขาให้กับโรงเรียนสุราษฎร์ธานี การจัดสร้างห้องสุขา จากกิจกรรม Family Fun Run หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี งบประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ห้องน้ำชาย ห้า ห้อง ห้องน้ำหญิง เก้า ห้อง ห้องน้ำคนพิการ หนึ่ง ห้อง ห้องน้ำสำหรับบริการบุคคลทั่วไป สอง ห้อง นักเรียนรางวัลพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายสุพนัทเดชรักษา รางวัลอื่นๆ ยุวชนประชาธิปไตย รุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเยาวชนคนเก่ง รุ่นที่เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการด้วยรักและห่วงใย รางวัลพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายชวกรสุวรรณบุตร และรางวัลอื่น นักเรียนเยาวชนดีเด่น สภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการจ้างทำความสะอาดห้องสุขาของนักเรียน เพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียน โครงการปรับปรุงรั้วลานกีฬา วิยดา ศรีสายสุข ได้รับงบสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครู สองหมื่น บาท เครือข่ายผู้ปกครอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สามหมื่น บาท ส่งเสริมนักเรียนสภาต้นแบบ โรงเรียนได้รับรางวัลนักเรียนสภาต้นแบบระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมาคมสนับสนุนงบประมาณในการตัดสูทเพิ่ม ยี่สิบ ตัว สี่หมื่น บาท ค่าซักรีด หนึ่งหมื่น บาท คอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง เจ็ดหมื่น บาท เครื่องฉายทึบแสง หนึ่ง เครื่อง เก้าพัน บาท มอบทุนการศึกษาวันทานน้ำใจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กิจกรรมกีฬาสีกาลบาพฤกษ์เกม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่วมกีฬาสีกับโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สนับสนุนจัดกิจกรรมพุ่มผ้าป่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สนับสนุนเงินในการติวแกตวิชาสังคมกับครูแกงส้ม สนับสนุนปีละ ห้าหมื่น บาท จัดติวให้พี่ๆม หก การประชุมชั้นเรียน Classroom สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่วมสนับสนุนค่าอาหารเลี้ยงประชุม การประชุมชั้นเรียน Classroom สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู ร่วมพิธียกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ราชการ วันกตัญญู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าราชการครูและลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าราชการครู เจ็ด คน ลูกจ้างประจำ สองคน ร่วมกิจกรรมการแห่เทียนพรรษา กิจกรรมวันวิญญาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดขึ้นทุกวันที่ แปด ธันวาคมของทุกปี เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของคุณครูรำยอง วิสุภการ วีรบุรุษสุราษฎร์ธานี โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อลูกสอทอ สนับสนุนค่าน้ำมันรถให้คุณครูที่ปรึกษา โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและพัฒนาผู้เรียน โครงการสุราษฎร์ธานีปลอดบุหรี่ ร่วมไว้อาลัยและสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ เงินทำบุญงานศพ เงินทำบุญ สองพัน บาทต่อหนึ่งศพ พวงหลีด ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งศพ ร่วมไว้อาลัยและสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ ส่งเสริมขวัญและกำลังใจการเยี่ยมไข้ ส่งเสริมขวัญและกำลังใจ มอบถุงยังชีพแก่ครอบครัวนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า จำนวน สามสิบสี่ ครอบครัว สรุปการจ่ายเงินค่าสมาชิกสมาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเงิน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงิน เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาท